ภูเขาสูง ป่าธรรมชาติ ลมพัดเอื่อย จอมยุทธหนุ่มชุดขาว ฝึกกระบี่อยู่กลางลานหิน
ในยุทธภพมิใช่เพียงเพลงกระบี่ แต่คือการปรับสมดุลหยินหยางภายในร่างกาย
อาการร่างกายของจอมยุทธระหว่างการฝึกวิชากำลังภายใน เหนื่อยล้า แน่นท้อง โลหิตหมุนเวียนไม่ดี ไอ เจ็บคอ เลือดลมติดขัด เวียนศีรษะ อ่อนแอ ภูมิคุ้มกันต่ำ หนาว เลือดไหลเวียนช้า
ทุกอาการ สมุนไพรจีนคือสหายคู่กายของจอมยุทธ
จอมยุทธยืนหันหน้าไปยังภูเขา กำหมัดแน่น รู้สึกถึงพลังไม่สมดุล หยิบขวด สมุนไพรเม็ดตราพระราม สมุนไพรทั้งแปดลอยวนรอบขวด ล้อมรวมกลายเป็นพลังยินหยาง หมุนสมดุล
หนึ่งเม็ด รวมพลังสมุนไพรหลากหลาย สะดวกและทรงคุณค่า
โกฐกระดูก บำรุงกำลัง กระวาน ระบบย่อยอาหาร โกฐเชียง ตังกุย บำรุงเลือด สมุลละแว้ง ขับเสมหะ ดอกคำฝอย เลือดลมไหลเวียน โกฐหัวบัว คลายเวียนศีรษะ มะขามป้อม เสริมภูมิคุ้มกัน อบเชย เพิ่มความอบอุ่น
พลังหยินหยางรวมศูนย์กลางของพลังแห่งชีวิต
จอมยุทธชักกระบี่ขึ้น ท่ามกลางพลังหยินหยางสมดุลรอบกาย
จอมยุทธที่แท้มิใช่เพียงพลังยุทธแต่คือการดูแลกายใจให้สมดุล
สมุนไพรเม็ดตราพระราม บำรุงกาย ปรับสมดุลหยินหยาง
เริ่มดูแลพลังของร่างกายตั้งแต่วันนี้เพื่อชีวิตที่ยั่งยืน